สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาววันอาทิตย์ทุกคนนะคะ วันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็เป็นดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม 2565 นะคะ มาช้าเนาะ มาช้ามากๆเลยเดือนนี้ขอโทษจริงๆนะคะ แบบ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนิดหน่อยนะคะ อุบัติเหตุ แบบไม่คาดฝัน ไม่ใช่อุบัติเหตุนะ แบบ ติดภารกิจนะคะ เอาล่ะ เรามาดูกันว่า อย่างน้อยก็มาทันเนาะ เพื่อนๆวันอาทิตย์นะคะ ดวงของคุณจะเป็นยังไงในเดือน สิงหาคมนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ วันอาทิตย์สิงหาคมค่ะ คอร์สไพ่ยิปซีรุ่นที่ 8 นะคะ น่าจะเรียนกันในช่วงเดือนกันยายน นะคะ ต้นเดือนสิงหาหมอโบตรวจการบ้านของรุ่น 7 แล้วก็เดี๋ยวตรวจเสร็จก็จะเปิดรับสมัครนะคะ ยังไงก็ทักไปถามแอดมินได้ ที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ มีหินแบบสวยๆนะคะ ให้ด้วย including ด้วยนะคะ เปลี่ยนจากเสื้อนะคะ ก็เป็นสร้อยหิน แทนนะ แต่ยังไม่ประกาศแบบเป็นทางการนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ดวงของคุณเป็นยังไงในเดือนสิงหาเพียงออกมา อยากออกมาก เบื่อมากเลยเหรอ เป็นอะไรอะคะ วันอาทิตย์นะคะ โอ้โห หมอบอกว่าคุณน่าจะเหนื่อยกับความ คุณน่าจะเบื่อกับความเหนื่อยของคุณมากกว่าแหละ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เกี่ยวกับความมั่นคง ครอบครัวนะคะ การเงินอย่างเงี้ย คุณเองน่าจะชอบเก็บปัญหาไว้อยู่คนเดียวหรือเปล่า ไม่ค่อยที่จะ บอกใคร ไม่ค่อยที่จะอยากให้ใครเดือดร้อนนะคะ ต้องแบบแบกทุกอย่างไว้คนเดียวอย่างเงี้ย โอ้ The Moon พลังงานของคุณน่าจะทั้งไม่ใช่แค่เครียด ไม่ใช่แค่เครียดแบบปกติ เครียดถึงขั้นสามารถซึมเศร้าได้นะคะ เป็นห่วงนะเนี่ย บางคนแบบ ไม่ได้แบบว่าคิดเยอะนะ แต่มันมีอารมณ์ของความเหนื่อยนะคะ มันมีความเหนื่อยเข้ามา แล้วมันทำให้เราเบื่อ จากความเบื่อกลายไปเป็นความเหงา แล้วความเหงากลายไปเป็นความสับสนทีเนี้ยนะ อยู่ในจังหวะที่ พูดไม่ออก บอกใครไม่ได้หรือเปล่า มันไม่ใช่ความรัก แต่มันเป็น ความรู้สึกนะคะ เดี๋ยวนะ ขอเสริม3ใบนะ 3ใบ3ใบ ว้าว1เหรียญมาค่ะ1เหรียญมา เงินนี้น่าจะดีมากๆเลยเรื่องเงินแต่ มาทำไมมันเหนื่อยเงินเยอะมากเลยอะ การเงินนะคะHeart Oracle หน่อย เดือนนี้นะคะคุณ มันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่หรอกนะคะ อิทธิพลของคุณน่าจะเป็นแบบความเบื่อ คุณอยากจะหันหลังให้กับบางเรื่องนะคะ คุณอยากจะใช้ช่วงเวลาอยู่ ตามลำพังหรือบางทีไม่สามารถที่จะ เจอใครสักคนได้หรือว่าไม่สามารถที่จะไม่ใช่ไม่สามารถใจเนี่ยไม่อยากจะเจอใครอะช่วงเนี้ย นะคะ อาจจะอยากจะอยู่โลกส่วนตัวทำในสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเป็นไงบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศ ว้าว Priority Inside Blessing ว้าว พรอันประเสริฐนะคะพรที่ขอน่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเปล่านะ เอาละค่ะ ในเดือนสิงหาคมนะคะเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์ทุกคนเนาะ พอเปิดฉากมาคุณจะรู้สึกว่าคุณเบื่อนะคะคุณเป็นเบื่อเบื่อคุณเป็นเหนื่อยเหนื่อยเป็นเหงาเหงาเป็นแบบอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งของตัวเอง นะคะ แต่สิ่งที่โดดเด่นสำหรับคุณนะคะในเดือนนี้น่าจะเป็นในเรื่องของ เงินนะคะในเรื่องของเงินแล้วก็ในเรื่องของ ความรับผิดชอบ นะคะ มาขอเริ่มต้นที่การงานก่อนดีกว่าเนาะการงานเป็นยังไง <coughs> ขอคนที่ว่างงานก่อนนะคะคนที่ว่างงาน เดือนนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะคะ เนี่ย อาจ จะได้มีโอกาสที่จะได้งานแต่สุขภาพเราหรือสถานการณ์รอบข้างไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ ดังนั้นก็จะต้อง take action นะคะสำหรับคนที่หางานนะคะ ต่อมาสำหรับผู้ที่ทำงานประจำผู้ที่ทำงานประจำว้าว The Empress ขึ้นมา เดือนนี้คนที่ทำงานประจำหมอโบรู้สึกว่าคุณก็ไปได้เรื่อยๆแต่มันมีความอิ่มตัวบางอย่างในลักษณะของความเหนื่อย นะคะ ความเหนื่อยจากเรื่องส่วนตัวด้วยแล้วก็ความเบื่อนะคะทั้ง ความกดดันบางอย่างอยู่ในใจเราด้วยอะนะคะ เนี่ยน่าจะมีปัญหาในที่ทำงานนะคะสำหรับบางคนนะ หรือผิดหวังกับบางเรื่องนะคะทำให้เราอยากจะออกจากงานทำให้เรารู้สึกว่า มันถูกหลอกใช้หรือว่า ใช้งานเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ มันก็ดีอะแต่บางครั้งมันเป็นเหมือนรู้สึกแบบผิดหวังกับบางเรื่องนะคะผิดหวังกับบางเรื่อง บางคนก็มีความรู้สึกอยากจะออกจากงานอย่างเงี้ยอยากจะไปสานฝันอยากที่จะไปตามหาพรสวรรค์อยากจะทำงานแบบธุรกิจส่วนตัวก็มีนะคะ ก็ต้องศึกษาดูก่อนเนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นไง คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวถ้าคุณกำลังที่จะแบบว่ามีหุ้นส่วนนะคะหรือกำลังที่จะตกลงอะไรบางอย่างก็ถือว่าเป็นไปได้ดีหรือบางคนก็แบบทำกับแฟนก็มีนะคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะเริ่มต้นบางอย่างหรือก่อกำเนิดไอเดียโครงการอะไรบางอย่างซึ่งสิ่งนี้นะคะอาจจะนำพาซึ่งแบบ ในเรื่องของการ support การสนับสนุนลูกค้าหรือว่าเงินเข้านะคะก็ถือว่าดีนะ หรือว่ามีคนมาช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ธุรกิจส่วนตัวแต่คุณอาจจะแบกภาระหลายเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องเดียวหรอก อ่ะทีนี้ ขอดูในเรื่องของการเงินหน่อย ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวงานออนไลน์หรืออะไรเนี่ยคุณโดดเด่นนะ ถือว่า งานมันไปได้เรื่อยประสบความสำเร็จเงินเข้ามีชื่อเสียงแต่ตัวเราเองเนี่ย ถามว่าการงานเนี่ยไปได้เรื่อยๆนะคะคนที่ทำออนไลน์ค้าขายธุรกิจส่วนตัวนะคะคือ มันมีแค่บางเรื่องที่ทำให้คุณแซดคุณเศร้าคุณเหนื่อยกับการแบกรับภาระแต่ทางด้านตัวเงินผลงานมันเข้ามาแล้วมันก็ประสบความสำเร็จนะคะ ขอดูการเงินค่ะ การเงินเป็นยังไงบ้างว้าวการเงินกำลังจะได้รับความช่วยเหลือกำลังจะมีโอกาสนะคะ Six of Swords นะคะบางคนน่าจะมีการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับ การเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะใช้เงินเกี่ยวกับการเดินทาง หรือว่าการเดินทางจะนำมาซึ่งความโชคดี หรือโชคลาภก็ได้นะคะ การเงินนี่เห็น1เหรียญมา เห็น10เหรียญมา ร่ำรวย บางคนมีโอกาส หรือว่าคุณอาจจะแบบกำลังซื้อบ้าน กำลังผ่อนบ้าน กำลังทำอะไรที่เกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยก็ได้นะคะ มีโชคลาภได้ไหม มีค่ะ แต่ไม่ต้องเสี่ยงเยอะเนาะ การเดินทางก็ต้องระมัดระวังการขับขี่ด้วยนะคะ ยวดยานพาหนะ ส่วนสุขภาพ กระเพาะอาหาร นะคะ ความเครียดด้วย การเรียนเป็นยังไง การเรียนนะคะ The Emperor ขึ้นมา การเรียนเป็นช่วงเวลาที่ เอาอาจจะต้องโฟกัสนะคะถึงความสำเร็จประสบความสำเร็จมากการเรียนจะสอบจะเขียนจะเรียนจะอ่านไปแข่งขันอะไร ถือว่าโดดเด่นชัดเจนมาก <laughs> โดดเด่นนะคะ การเรียนบางคนมีดวงไปเรียนต่อต่างประเทศด้วยนะคะ ในเนี้ย ส่วนในเรื่องของความรักเป็นยังไงบ้าง ความรักความรักนะคะ ความรักความรัก Have faith Love yourself ค่ะ breaking the chain นะคะ ปลดสร้อยแห่งพันธนาการออกมา ถ้าคุณกำลังอยู่ในวิกฤตการณ์ของความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณทุกข์ใจ ขังตัวเองไว้กับความรักที่ไม่ดี หรืออยู่ใน comfort zone อะไรก็ตามนะคะ ออกมาจากตรงนั้นได้แล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่นางฟ้าอยากจะบอกคุณ คุณต้องออกมาจากตรงนั้น นำพาตัวเองนะคะ รีบิวใหม่ บางคนเพิ่งจบความสัมพันธ์ มันแซด มันเศร้า พังทลายปุบปับฉับพลัน แล้วก็ขังตัวเองไว้กับความเศร้าเสียใจนะคะ มันจะมี energy ของการแบบ สร้างขึ้นมาใหม่ นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเกราะคุ้มครอง ในเรื่องของแบบพลังใจอย่างเงี้ยนะ แต่มันเป็นเดือนที่คุณจะได้รับเรื่องราวดีๆ อย่างเช่นการเงินนะคะ อย่างเช่นการเงิน อย่างเช่น สิ่งที่ตัวเองต้องการ บางคนน่าจะเป็นแบบช่วง priority นะคะ ให้ความสำคัญเรียงลำดับความสำคัญอันใดอันไหนก่อนอันไหนหลังนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณคือพรใดก็ตามที่คุณขอ ที่คุณอธิษฐานไปนะคะ คุณจะได้รับสิ่งนั้น หมอโบเห็นในเรื่องเงิน หมอโบเห็นในเรื่องของ you receive นะคะ from the universe คุณจะได้บางอย่างนะคะในเดือนนี้ นะคะ อ่ะ ขอดูคนโสดหน่อย คนโสดเป็นยังไง คนโสดน่าจะมีคนเข้ามาคุยนะ มีคนเข้ามาคุยคนทางไกลก็ได้ หรือว่ามีคนแอบชอบคุณอยู่นะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นได้คุยได้นะคะ บางคนการเดินทางก็อาจจะนำพาให้เราได้เจอใครสักคนก็ได้นะ ชาวธาตุไฟค่ะ ต่อมา คนที่มีคู่หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ล่ะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ โอ้โห รู้สึกว่าน่าจะมีปัญหานะคะ ความสัมพันธ์ที่หวาดระแวง ความสัมพันธ์ที่จะต้องแบบเยียวยาให้อภัยกันและกันนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับบุคคลอื่น บุคคลที่3นะคะ หรือ ปาร์ตี้ <laughs> หึงหวง หรือว่าความเป็นแบบ เดี๋ยวนะ เหมือนเราไม่ค่อยอยากจะ enjoy ชีวิต หรือเราไม่ค่อยอยากที่จะใช้โมเมนต์นั้นกับเขาหรือเปล่า อันนี้หมอโบไม่รู้นะ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องรักตัวเองมากๆนะคะ อะไรก็ตามเนี่ย ต้องมีความศรัทธากับตัวเองก่อนนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณ บางคนน่ะลดสถานะเป็นเพื่อนก็มีนะคะ มาดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนบ้าง คนที่มีคู่นะคะ มันมีความเบื่อ มันมีระยะทาง มันมีความสับสนอยู่ในนั้น เปิดใจคุยกันนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ มันเหงานะคะ เพิ่งจบไปก็มี แต่เป็นเดือนที่คุณต้องจบความสัมพันธ์นะ สำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต้องได้จบนะคะ เนี่ย เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง จบได้ด้วยดี ประมาณนี้จะดีกว่าที่เรายอมอยู่แบบทรมานนะคะ ทีนี้ขอดูว่า สปิริตของคุณกำลังจะสื่ออะไรถึงคุณ Intuition คุณจะต้องเยียวยาบางอย่างนะคะ หรือ balance บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในอารมณ์ของคุณออกมานะคะ แล้วก็จงมีพลังในเรื่องของความศรัทธาเยอะๆ เพราะว่าสิ่งที่คุณโฟกัสหรือว่า manifest ไปเนี่ย คุณกำลังจะได้จากจักรวาลนะคะ เนี่ย เรื่องดีๆกำลังจะ คุณก็กำลังจะแบบ well deserved reward นะคะ Insight เชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเอง เชื่อใน sixth sense ของตัวเองด้วย Devil เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่ไม่ได้ง่ายนะคะ มันเป็นช่วงที่แบบเหมือนบททดสอบ ดังนั้น priority มีใครทำอะไรลับหลังอิจฉาริษยาคุณหรือคอย copy ผลงานคุณแน่นอนนะคะ ดังนั้นอย่าลืมนะ กรรมเขาทำอะไรกับเรา มันเป็นกรรมของเขา เราโต้ตอบเมื่อไรนั่นแหละเป็นกรรมของเราทันทีนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญในเดือนนี้ สิ่งที่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะให้คุณทำก็คือการรักตัวเองนะคะ ปรับพลังงานของตัวเอง เติมพลังงานของตัวเองนะคะ เรียงลำดับความสำคัญกับสิ่งที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่นะคะ คุณได้รับการช่วยเหลือที่ดีมากนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงิน เอาละค่ะ ความสมหวังกับสิ่งที่อธิษฐานไป กรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณพรอันประเสริฐ ที่ส่งเสริมและสนับสนุน โชคชะตา แห่งความดวงดี ฉันสำนึกรู้คุณ การเงินความสำเร็จ ทุกสิ่งที่ฉันได้รับ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ โอเคนะคะ หมอโบลืมอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยว การเรียนบอกไปแล้ว สุขภาพการทำงานหนักนะคะ โรคเครียด แล้วก็กระเพาะอาหาร โชคลาภมีไหม มีค่ะ แต่ไม่อยากให้เสี่ยงเยอะเนาะ ไม่อยากให้เสี่ยงเยอะ ไม่อยากให้เสี่ยงเยอะ มีอะไรที่คุณควรทำบ้าง ระวังในเรื่องของการขับรถเนาะ ใช้สติ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นเบลอๆนะคะ มีสติทุกย่างก้าวนะคะ ที่สำคัญแบบพยายามนะคะ กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยก็ตามนะ โอเคนะคะ หมอโบก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีนะคะ เลิฟๆค่ะ